สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะพี่น้อง วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าอากาศดี ตอนนี้เป็นเวลาที่เก้าโมงครึ่งอีตะเวนอยู่ตอนนี้ค่ะ ใต้เมฆดำๆนะนะอีตะเวนเก้าโมงครึ่งนะคะอีตะเวนจะไม่ขึ้นสูงค่ะ แต่ลำเลียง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 ตามเนี่ยค่ะ ตามเมฆดำเมฆสีฟ้าก็อยู่ระหว่างนี่ค่ะ ก็ลงพับ
At least they're cleaning it, you know. Sure, the gardeners, they probably don't give a shit.
That I don't think so, darling.
It's this road that should got up, yeah? Yeah?
เออ
This road, yeah?
เออ
Yeah, I should have gone up that road, yeah?
That one road, that road too, that one.
Well, it's more like a for Pat tonight, you like.
มื้อนี้มาทำความสะอาดอ่าสุสานย่ายายของเพิ่นค่ะ I don't know.
Yeah.
บรรยากาศเช้านี้ค่ะพี่น้องบ่ได้มาโดนแล้วพากันหลง บรรยากาศรอบๆเงียบสงบค่ะ
Yeah.
มาวูดดี้ค่ะพี่น้อง ศูนย์การขายเฟอร์นิเจอร์บ้านทุกอย่าง บรรยากาศรอบๆเงียบเหงาบ่ซั้นบ่ได้พี่น้องรถ
I don't think I should have put that flower there now.
รถหลาย ให้เพิ่นให้ขายฟรีจ้าทำความสะอาดแล้วเราก็มาซื้อหินดอกไม้ เอาไปใส่ค่ะเฮ็ดไปเฒ่าเมียให้กำลังใจยกผู้เดียว ถุงละจักกิโลบุสี่กิโลน่าจะได้ ซื้อมาแปดถุงค่ะพี่น้อง จะพอบ่ถ้าลุ้นกันว่าซะ
Car sales and
ดอกไม้สวยงามค่ะ ได้มาหนึ่งกระถาง สีแดง มักต้นไม้ต้นนี้ค่ะ มันเบิ่งคือหิมะตกอันนี้ก็สีม่วง อันนี้ก็สวยค่ะ
A big tree. Is that not by where we need to go?
Not the tree. Yes.
Yeah, that's where we need to go. Oh, for fuck's sake. Just by where we...
มาเฮ็ดให้แปดถุงพอดีเปี้ยลูกหลานคนอื่นก็บ่มา มีเพิ่นคนเดียวค่ะอะไรก็ได้แค่มาเป็นหมู่ช่วยจับช่วยบายหน่อยหนึ่ง มีดอกไม้มาฝากเพิ่นค่ะ เพิ่นมายามใดก็สิให้ยามนั้น น้ำตาเพิ่นไหลเดะ เพิ่นคิดฮอดแม่ใหญ่เพิ่นน่ะ ล้างแล้ว มื้อหลังจะมาเขียนสีค่ะ ซื้อสีขาวมาแล้วมาเขียนตรงป้าย สีเริ่ม เริ่มเฟน เริ่มลบหาย